สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคย ทางช่องจูจุกหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดก็จะวางแนวทางหวยฮานอยด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งคือเน้นวิ่งรูดตัวเจาะจะแยกเป็นสามฮานอยนะคะ ส่วนสูตรที่สองเป็นการจับชุดวินสองตัวเป็นฮานอยรวมค่ะ เรามาตรวจผลหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พร้อมกับแนวทางที่แอดได้วางไว้ของเมื่อวานด้วยนะ ว่าทั้งสองสูตรสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ อ่ะ สูตรแรกก่อนนะคะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยพิเศษค่ะ เมื่อวานสามตัวบนออกห้าแปดแปด ล่างออกเจ็ดห้านะคะ แอดให้วาง แอดได้วางแนวทางไว้ เอ่อ ตัวเด่นกับตัวรองนี้คือสามกับหนึ่งนะคะ ตัววิ่งตัวรูด ทีนี้สามกับหนึ่งมันไม่มีมาเลยทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็หลุดเด้อ ไม่เข้านะคะ หลุดนะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษไม่ได้ลุ้นเลยค่ะ หลุด อ่า ขออภัยด้วยเด้อ มารับชมแนวทางหวยฮานอย เอ่อ พิเศษกันต่อเลยนะคะ ของวันนี้นะคะ งวดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ มาดูชุดเด่นชุดรองกันค่ะ ชุดเด่นนะคะ เอ่อ ตัวเด่นนะคะ แอดให้ สองค่ะ ส่วนตัวรองนะคะ แอดให้แปดค่ะ เด่นสองรองแปดนะคะ เรามาดูชุดเจาะทั้งหมดเก้าชุดกันนะคะ อ่า ฮานอยพิเศษของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นสองรองแปด ชุดเด่นนะคะ มีสองสี่ สองห้า สองแปด ชุดรองค่ะ มีแปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด ชุดกันนะคะ มีสองหนึ่ง สองเก้า และแปดห้าค่ะ รวมทั้งหมดเก้าชุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบสี่ชุดให้นะคะ ชอบสองแปดค่ะ ชอบแปดสี่ ชอบสองหนึ่ง และแปดห้านะคะ อ่า นี่คือแนวทางหวยฮานอยพิเศษ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะของวันนี้นะคะ มาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ ฮานอยปกติ ของวันนี้นะคะ ไอของเมื่อวานนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นสามรองสองนะคะ ผลการออกบน ห้าห้าสาม ล่างออกหกห้าค่ะ บนสามเข้านะคะ เข้าตัววิ่งก่อนนะคะ ชุดเด่น เอ่อ ตัวเด่นค่ะ ตัววิ่ง มาดูเจาะกันนะคะ ว่าแอดได้วาง เลข ห้าสามไว้หรือเปล่านะคะ ห้าสามสามห้า อ๋อ ตัวเจาะไม่มีนะคะ ไม่มีสามห้านะ ทีนี้ถ้าใครได้รูดสามก็เข้านะคะ บนห้าสามออกวิ่งรูด เอ่อ เข้าวิ่งรูดนะคะ ส่วนล่างหกห้าไม่เข้าเด้อ ก็แนวทางหวยฮานอยปกติเมื่อวาน เข้าตัววิ่ง สามมาตัวเดียวค่ะ สองไม่เข้านะคะ มาบนห้าสามวิ่งรูดนะคะ เอ่อใครตามฮานอยปกติวิ่งรูดสามก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเจาะไม่เข้าเด้อแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่า มารับชมฮานอยปกติกันต่อนะคะ ของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดอะไรบ้างนะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่นสองค่ะ รองหก มาดูชุดเจาะทั้งเก้าชุดกันนะคะ ฮานอยปกติของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นสองรองหกค่ะ ชุดเด่นมีสองหนึ่ง สองสาม สองหก ชุดรองมีหกหนึ่ง หกสาม หกห้า ชุดกันนะคะ มีสองสี่ สองห้า และหกเจ็ดค่ะ รวมทั้งหมดเก้าชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นสี่ชุดให้นะคะ เป็นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะ มีสองหกนะคะ หกหนึ่ง หกสาม และหกเจ็ดค่ะ ที่แอดชอบนะคะ ใครชอบตามแอดก็ตามนี้ค่ะ สี่ชุด ถ้าไม่ชอบก็เก้าชุดนี้เลย หัวใจหลักก็คือเน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่งสองรูดสอง วิ่งหกรูดหกนะคะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ ของวันนี้นะ อ่ะ มาตรวจหวยฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสุดท้ายของเมื่อวานกันนะคะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ผลการออกฮานอย วี ไอ พี บน ออกสาม สาม หนึ่ง ล่างออกแปด สี่ค่ะ ตัววิ่งสองกับเจ็ด ไม่ติดไม่เข้ามาเลยนะคะ ก็หลุดเด้อ ไม่มีสองกับเจ็ดติดมาเลยค่ะ อ่า เท่ากับฮานอย วี ไอ พี ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเมื่อวานไม่เข้าสองฮานอยเนาะ ฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี ไม่เข้า เข้าฮานอยปกติเข้าวิ่งรูดแทนนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ เข้าวิ่งรูด ห้าสามบนนะคะ เข้าวิ่งรูดสามออกห้าสามบน ก็ แอดก็ขออภัยด้วยเด้อ ฮานอย วี ไอ พี ไม่เข้านะคะ เข้าแค่ฮานอยเดียวเนาะ คือฮานอยปกตินะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย วี ไอ พี ของวันนี้กันต่อนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ เป็นฮานอยที่สามนะคะ ฮานอยสุดท้ายของสูตรนี้นะ อ่ะ ดูชุดเด่น อ่ะ ตัวเด่นตัวรองกันนะคะ ว่าแอดให้ เลขอะไรนะคะ แอดให้เด่นหนึ่งค่ะ รองห้า มาดูตัวเจาะทั้งเก้าชุดกันนะคะ อ่า แนวทางฮานอย วี ไอ พี ของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่นหนึ่งรองห้าค่ะ ชุดเด่นมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ชุดรองมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ชุดกันมีหนึ่งสาม หนึ่งหก และห้าเก้านะคะ รวมทั้งหมดเก้าชุดนะ เดี๋ยวแอดจะเน้นแค่สี่ชุดที่ชอบนะคะ เอ่อ ชอบหนึ่งเจ็ดค่ะ ชอบห้าหนึ่ง ชอบห้าเจ็ด และ ห้าเก้านะคะ สี่ชุดนี้นะคะ ใครชอบตามแอดก็ตามนี้ค่ะ ไม่ชอบก็เก้าชุดนี้นะ ตัวเจาะนะ หัวใจหลักคือเน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง วิ่งห้ารูดห้านะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ทั้งหมดสามฮานอยที่แอดได้วางแนวทางวันนี้นะ พิเศษปกติ วี ไอ พี ค่ะ รวมถึง การตรวจผลหวยฮานอยของเมื่อวานทั้งสามฮานอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจหวยฮานอยของสูตรชุดวินกันบ้างนะคะ ว่าเมื่อวานมันเข้าไหม อ่า มาตรวจหวยฮานอยชุดวินของฮานอยรวมเมื่อวานกันนะคะ อ่า ชุดวินสองตัวนะ ก็ เข้าทั้งหมดสามฮานอยเลยค่ะ ชุดวินเมื่อวานนับ ก็ฮานอยพิเศษนะคะ บนไม่เข้านะ เข้าล่างห้าเจ็ด เอ้ย เข้าล่างเจ็ดห้าค่ะ มีเจ็ดกับห้ามานะคะ มาชุดชุดเด่น เจ็ดห้า ออกตัวตรงค่ะ ส่วนฮานอยปกติ ห้าสาม บนไม่เข้า หกห้า หกห้า มีในตารางนะคะ เข้านะ เข้าชุดรองค่ะ เข้าตัวตรงเช่นกัน แล้วก็ วี ไอ พี บนไม่เข้านะ เข้าแปดสี่ล่าง โอ้ เลขทั้งห้าตัวนี้เข้าทุกตัวเลยนะคะ ชุดวินเมื่อวานนะ แปดสี่ มาชุดรอง อ่ะ เน้นตัวที่แอดชอบด้วยนะคะ แต่ออกตัวกลับนะ ท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะคะ ก็สรุปแล้วสูตรชุดวินสองตัวเมื่อวานนะคะ เข้าทั้งสามฮานอยเลยค่ะ เข้าอย่างละหนึ่ง ก็คือพิเศษ เข้าเจ็ดห้าล่างนะคะ ออกตัวตรงชุดเด่น ฮานอยปกติ ออกล่างหกห้าค่ะ ออกชุดรองตัวตรงเหมือนกัน วี ไอ พี ออกแปดสี่ล่าง มาชุดรองค่ะ ออกตัวกลับนะคะ เข้าล่างหมดเลยค่ะ มาทั้งสามฮานอยเลยนะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับคนที่ตามด้วยนะคะ ตามสูตรชุดวินนะ ชุดวินนี้ก็เข้าติดกันมา สองสามวันแล้วเนาะ บางรอบก่อนมันมันไม่เข้ามันก็หลุดก็หลุดเลยนะคะ อย่างที่แอดบอกอะแนวทางมันมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะคะ เราก็ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะ อย่างวันเนี้ย เอ้ย อย่างเมื่อวานเนี้ย สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะเนี่ย ก็ไม่เข้าเจาะเลย ไปเข้าวิ่งรูดแทนมาฮานอยเดียวนะคะ นอกนั้นหลุดนะ แต่ชุดวินนี้เข้าดีทั้งสามฮานอยเลยค่ะ ก็ฝากไว้พิจารณาอีกแนวทางกันนะคะ ถ้าใครชอบชุดวินก็มาดูเป็นแนวทางได้อีกทีนะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางชุดวินสองตัวของวันนี้กันต่อนะคะ แนวทางมันจะปังอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวมารับชมกันอของวันนี้กันต่อนะคะมารับชมแนวทางสูตรชุดวินกันนะคะ ชุดวินสองตัวนะ มีเลขในตารางทั้งหมดห้าตัวนะคะ จับมาวินกันจะได้ทั้งหมดสิบชุดนะคะ แบ่งเป็นตัวเด่นหกตัวรองสี่ค่ะ เลขในตารางมีหก มีสี่ มีแปด มีห้า มีเจ็ดนะคะ ใครชอบจับวินสามตัวก็ลองจับดูกันนะคะ แอดจะจับแค่สองตัวพอนะคะ อ่ะ มาดูชุดเด่นก่อนนะคะ มี หกสี่ หกแปด หกห้า หกเจ็ด สี่แปด และ สี่ห้า ค่ะ ชุดรองนะคะ มี สี่เจ็ด แปดห้า แปดเจ็ด และ ห้าเจ็ด ค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบนะคะ เพียงสี่ชุดเท่านั้นค่ะ ชอบ หกสี่ นะคะ ชอบ สี่แปด ชอบ สี่เจ็ด ค่ะ และ แปดเจ็ด นะคะ อ่า นี่คือแนวทางหวยฮานอยสูตรชุดวินนะคะ อ่า เป็นฮานอยรวมนะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ ก็แอดก็วางครบทั้งหมด สอง สูตรแล้วนะคะ ของหวยฮานอยวันนี้นะ สูตรหนึ่งเน้นวิ่งรูดตัวเจาะแยกเป็นสามฮานอย สูตรที่สองคือสูตรจับชุดวิน สองตัวนะคะ เป็นฮานอยรวมเด้อ ก็ครบแล้วนะคะ ก็ครบหมดแล้วนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางทั้งสองสูตรในวันนี้ของแอดนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปกันนะคะ แนวทางที่แอดได้วางไว้ในวันนี้ก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ สิ่งสำคัญก็คือท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ควรจะเสี่ยงโชคแบบมีสติด้วยนะ และแอดก็ไม่ขอสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทุกประเภทนะคะ ใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ หรือเข้ามาเพื่อรับชมเป็นแนวทาง เอ่อ เทียบเลขกับแนวทางท่านอื่นก็ได้นะคะ ถ้าชอบสูตรหนึ่งก็จัดไปนะคะ เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ หรือเห็นว่าชุดวินมันเข้าดีก็จัดชุดวินไปก็ได้ค่ะ เราเลือกสูตรที่เราชอบเป็นพิเศษแล้วกันนะคะ ถ้าเรา เอ่อ เสี่ยงทั้งสองสูตรเลยมันก็จะเยอะเกินเนาะ เอ่อ เลือกตัวที่ชอบแล้วก็เลือกสูตรที่เราชอบก็ได้ค่ะ อ่ะ แอดก็แค่แนะนำเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก็อย่าลืมนะ เราไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าเลขจะออกอะไรเนาะ กองสลากเท่านั้นเป็นผู้ออกเลขให้เรานะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ โชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันอีกนะคะ เรามารอฟังผลกันค่ะว่าแนวทางทั้งสองสูตรของแอดจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ สูตรไหนหลุดสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ยังไงก็ เราก็ฝากไว้ แอดก็ขอฝากแนวทางนี้ไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ ก็แอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันทุกวันนะคะ หากอยากจะดูคลิปย้อนหลังของหวยฮานอยทั้งหมด ย้อนไปดูได้ เข้าไปดูใน เพลย์ลิสต์ ได้นะคะ แอดจะแยกเป็นแต่ละหวยไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เป็นการทำแนวทางตั้งแต่ แรกเริ่มที่แอดได้ทำจนถึงปัจจุบันนะคะ เข้าไปรับชมกันได้เด้อ แอดก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ทุกการเข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ